สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Surgery Idol อย่าให้หน้าของใครสวยกว่าหน้าของคุณ Yes or No กับการ์ตูนค่ะการ์ตูนคนเดิมเพิ่มเติมคือ ขาเรียวสวยคู่นี้ค่ะ <laughs> ตูนเชื่อนะคะว่าสาวๆ หลายๆ คนเนี่ยต้องการที่จะมีขาเรียวสวยมากๆ แล้วก็อย่างพวกที่แบบว่า ดารานักร้องหรือว่าคนที่จำเป็นที่ต้องใช้ขาเรียวสวยในการใช้ทำเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาราฮอลลีวูดหรือว่านักร้องเขาถึงกับต้องทำประกันให้กับขาตัวเองเลยนะคะอ่ะตุนยกตัวอย่างเช่น Taylor Swift ตุนเชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าเขาดังมากๆ เชื่อปะคะว่าเขาเนี่ยทำประกันให้กับขาตัวเองถึง 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ คนต่อไปนะคะ นางแบบชื่อไฮทิคุมค่ะ เป็นนางแบบของ Victoria's Secret นะคะ ทำประกันให้กับขาตัวเองนะคะถึง 2.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ไม่ใช่แค่สาวๆนะคะที่ทำประกันให้กับขาตัวเอง หนุ่มๆก็มีค่ะ อย่างเช่นเดวิดแบ็คแฮมนะคะ เขาทำประกันให้กับ แข้งของเขานะคะถึง 100 ล้านปอนด์เลยนะคะ ว้าว สูงมากสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ขายังไม่สวยนะคะ วันนี้เนี่ยตูนมีวิธีค่ะ แต่ตูนยังจะไม่บอกตอนนี้ เพราะตูนจะให้สาวบันนี่รถเมย์ของเรานะคะ มาบอกกับท่านผู้ชมเองค่ะ
ค่ะวันนี้รถเมย์ค่ะ Playboy Bunny จาก Playboy Thailand ค่ะวันนี้ก็มีเวลาว่างนะคะ จากการทำงานวันนี้ก็เลยมาเติมความสวยให้กับตัวเองนะคะ
หูพอขาสวยปุ๊บก็รีบมาอวดเลยนะ
แน่นอน
อ่ะ งั้นให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยว่าชื่ออะไรมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ รถเมย์วรรณพรค่ะ Playboy Bunny 2015 จาก Playboy Thailand ค่ะ
ว้าวเซ็กซี่เวอร์รถเมล์สายนี้มีคนขับหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีนะ
<laughs> ต้องบอกรถเมล์ก่อนเลยนะ ว่าถ้ามารายการ The Surgery Idol Yes or No แล้วเนี่ย ต้องตอบทุกคำถามนะ
พร้อมค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ ถามว่าที่รถเมล์เนี่ยต้องมาเร่งทำขาเรียวเนี่ย เพราะว่าสัปดาห์ก่อน พลาดงานเดินแบบโปรเจกต์ใหญ่ ใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็พลาดงานเดินแบบโปรเจกต์ใหญ่ไปนะคะเพราะว่าร่างกายไม่พร้อมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะมีงานเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ
อืม
เมื่อร่างกายเราพร้อมหุ่นเราดีหน้าตาเราดีนะคะ เราก็จะได้งานนะคะ อย่างแน่นอนเนาะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่ amed Clinic นะคะ
อ
คุณหมอก็เลยืแนะนำนะคะว่าถ้าอยากจะลดในช่วงของต้นขาช่วงต้นขามันก็จะลดค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะ
ม
ก็จะมี คอร์สไม่ว่าจะเป็นดูดไขมันนะคะ หรือว่าจะเป็น ฉีดลดต้นขาแต่ว่าด้วยเวลาของเมย์นะคะที่ไม่พอไม่ได้มีเยอะนะคะ
ค่ะ ไม่พอไม่พอ
คุณหมอก็เลยแนะนำเป็นคอร์ส Super Slim นะคะ ที่ช่วยลดต้นขานวดลดต้นขานะคะแล้วก็
อืม
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นนะคะทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย
เออไม่ต้องผ่าตัด ขั้นตอนของมันเนี่ยเป็นไงบ้างให้รถเมย์เล่าให้ฟังหน่อยขั้นตอนในการทำขา
ก็ขั้นตอนในการทำนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะวัดขนาดของต้นขานะคะ ต้นขาเมย์ก็ประมาณ
ค่ะ
19 นิ้ว เสร็จแล้วนะคะ พอวัดแล้วเราก็จะมี การทาครีม
ทาครีมที่ขา
บนใช่บนขาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นการใช้หัวแรก คล้ายๆกับลูกกลิ้ง ตอนทำจะรู้สึกยุบยับยุบยับนะคะ ซึ่งหัวแรกตัวนี้จะช่วย burn ไขมันนะคะ ให้แตกตัวไขมันที่เป็นก้อนๆนะคะ บริเวณต้นขาของเราจะ burn ให้แตกตัวใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หัวที่2นะคะก็จะทาเป็นเจลสีฟ้าๆนะคะให้ความรู้สึกเย็นๆนะคะ แล้วก็นวดนะคะ ตัวนี้หัวตัวนี้จะรู้สึกว่าเหมือนดูดๆนะคะ บริเวณเนื้อต้นขาของเราแต่ไม่เจ็บนะคะ ตัวนี้จะช่วยสลายไขมันที่เป็นก้อน ให้แตกตัวเป็นของเหลว หัวที่3นวดบริเวณต้นขานะคะ นวดย้ำๆก็จะให้ความรู้สึกว่ามันดีมันกระชับขึ้น หลังทำเสร็จนะคะ ก็วัดต้นขาก็ ตอนแรกก็ตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยจะลงจริงๆหรอเพราะว่าใช้เวลาทำแค่1ชั่วโมงนะคะแต่ว่าก็
จากตอนแรก 19นิ้วใช่ไหม
ใช่ก็เหลือ18นิ้วนะคะ
เฮ้ยลงไปนิ้วนึงเลยเหรอ
ใช่ลงไปนิ้วนึงใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ปกติบอกแล้วว่าเหมือนเคยบอกแล้วว่าแบบใช้เวลาอยู่ในฟิตเนสนานมากคือวิ่งเยอะมากแบบเหมือนคนบ้าวิ่งรอบหมู่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้แบบเฮ้ยขาต้องลงขาต้องลงข้าวก็ไม่ค่อยกินอดข้าวอดน้ำออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่เหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรอะ
โอ้โห เออจริง
เราออกกำลังเราทำไม่ถูกส่วนไม่ถูกจุดมากกว่า
อืม
แต่ว่าเหมือนพอมาปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอแนะนำว่าให้ใช้คอร์สนี้
มันก็ไม่ลด เขาบอกว่าพอรถเมย์เนี่ยผิวขาวสวย aura จับขนาดนี้แล้วเนี่ยก็มีคนอิจฉาเลยหาว่ารถเมย์เนี่ยเป็นเจ้าแม่คลั่งขาวใช่หรือไม่คะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วมันเป็นอย่างไรคะมันเป็นอย่างไร
จริงๆสำหรับเมย์นะ พวกที่คลั่งขาวนะจะเป็นพวกที่ชอบฉีดกูต้าอัดแล้วอัดอีกอัดแล้วอัดอีก
อืม กูต้าเออ
แต่สำหรับเมย์ก็
เออ
จริงๆไม่ได้คลั่งขาวแต่ว่าจริงๆเราชอบที่จะเป็นคนที่มีผิวดี
ผิวพรรณดูดีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผิวพรรณดีไม่ว่าจะเป็นผิวใสผิวขาวอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าการที่มีผิวสวยผิวใสนะคะ ก็เป็นประโยชน์กับเราในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่า
เนาะ
คือมัน first impression อะเวลาเราไปไหนก็แล้วแต่นะคะ มีผิวดีผิวใสก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ
ใช่ ก็ดูว่าคนนี้ผิวพรรณสวยอะไรอย่างงี้
ก็มาที่เอเมรถเมย์ก็ทำอยู่ 2 คอร์สกับคอร์ส
อืม
Sperm Rejuvenation นะคะ แล้วก็ Aura Celebrity ส่วนคอร์ส
ค่ะ
Sperm Rejuvenation เป็นคอร์สเฉพาะเนาะที่เป็นลิขสิทธิ์ของ
เออ
เอเมด เท่านั้นนะคะ โดยมีสารสกัดจาก DNA ปลาแซลมอน จะฉีดทั้งหมด 16 จุดบริเวณต่อมน้ำเหลืองทั่วใบหน้า ซึ่งก็ฉีดมาหลายครั้งแล้ว รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมากๆเมย์รู้สึกว่าฉีดแล้วผิวดีขึ้นนะคะ
แต่งหน้าติดปะอะไรอย่างงี้
รู้สึกผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆบนหน้า คือเวลาเมย์เป็นสิวอย่างเงี้ยพอเวลาสิวมันยุบแล้วมันก็จะมีรอยตรงนี้ตรงนี้
อืม แดงรอยดำอืมอืมอืม
ตรงนี้ใช่ มีรอยแดงรอยดำ แต่ว่าพอฉีดไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันใสขึ้น พวกรอยเนี่ยมันก็คือมันจางลง
อืม
บางคนเขาก็เขาเรียกว่าอะไรดูแลผิวหน้าแล้วก็ต้องดูแลผิวกายนะคะ
ใช
ก็จะฉีด่เป็นคอร์สของ Aura Celebrity นะคะซึ่งคอร์สนี้ก็
อืม
ที่บอกไปแล้วนะว่าคุณหม
ผิวพรรณดีที่บอกมือเบาใช่ไหม
อเจาะปุ๊บมือเบามากนะคะ ไม่มีการเจ็บไม่ปวด แล้วก็ไม่ได้เป็นพวกข้างขาวอ่ะไม่ต้องแบบว่าไปนั่งฉีดแบบกูต้าทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แต่ว่า Aura Celebrity คอร์สเดียวจบ
เออเออเออ ขาวโอโม่อะไรขนาดนั้น อืม จบเลย
คอร์สเดียวจบเพราะว่ารู้สึกผิวใส
Aura Celebrity สุดท้ายนี้อยากจะให้รถเมย์เนี่ย ช่วยฝากถึงสาวๆ ที่อยากจะมีผิวสวย aura จับแบบรถเมย์หน่อยค่ะ
ถ้าอยากจะทำจริงๆ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้เลือกคลินิกที่ดีๆ แล้วก็ที่มีคุณภาพใช้ของมีคุณภาพจริงๆ
อืม
เพราะว่าอย่างถ้าเราไปที่ที่เราไม่รู้ว่าเขาใช้ของอะไรใช้ของจริงหรือเปล่าของปลอมหรือเปล่าผสมน้ำเกลือผสมอะไรให้เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยฉีดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะเป็นอันตรายได้อย่างที่เป็น่ข่าวนะคะ
อ่า ใช
แต่ว่ารถเมล์เลือกที่นี่นะคะกับ
ค่ะ
amed Clinic นะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าทุกคอร์สแล้วก็
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่ใช้นะคะมีประสิทธิภาพจริงๆนะคะอย่าง
อ่า
ผิวอย่าลืมนะคะ Aura Celebrity
และ
อย่างหน้าก็ Sperm Reju
ก็ขาด้วย ขาเรียว
ใช่แล้วก็ขาตัวนี้เน้นแนะนำมากๆนะคะกับ Super Slim นะคะที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นทำเสร็จ 1 ชั่วโมงกลับบ้านได้เลย
อย่าลืมนะคะ ทั้งหน้าทั้งผิวทั้งขา มาเลยค่ะ ครบเซตสวยแน่นอนกลับบ้าน ในเมื่อรถเมย์นะคะ แนะนำโปรโมชั่นดีๆขนาดนี้ เกี่ยวกับ Super Slim นะคะ ดังนั้นเนี่ยตูนจึงไปขอโปรโมชั่นดีๆกับมาดามมา ไปฟังกันเลยค่ะ ช่วงนี้มาดามฝากมามอบโปรโมชั่นดีๆ ให้สาวๆ หมดกังวล ผิวเปลือกส้ม ด้วย Super Slim ลดเซลลูไลท์ทุกสัดส่วน โดยไม่ต้องผ่าตัด Super Slim ต้นแขนในราคา 3,850 บาท Super Slim หน้าท้องในราคา 4,550 บาท Super Slim ต้นขาในราคา 5,600 บาท หรือใครอยากเหมา Super Slim ต้นแขนต้นขาหน้าท้องในราคา 1,500 บาท ราคาดีขนาดเนี้ย แถมได้ขาเรียวสวยกลับบ้าน รีบโทรจองกันเลย หรือถ้ามีข้อสงสัย inbox ไปถามมาดามได้เลยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นสาวหรือหนุ่มคนไหนนะคะ แต่ตูนขอภาวนาว่าให้หนุ่มมาบ้างเถอะ อย่าลืมติดตามนะคะที่ a m a Channel ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่ม อย่าลืมนะคะมาเจอกัน The Surgery Idol Yes or No กับการ์ตูน วันนี้นะคะ ขอสวัสดีและลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ